fortuner มือสองดีหรือเปล่านะ ขับไปที่ไหนก็เจอนะครับ บางครั้งเนี่ยเจอ Fortuner ติดกันแบบ 4-5 คันเลยนะครับ เริ่มต้นสตาร์ทที่1.3 ล้านแล้วไปจบที่เกือบ1.9 ล้านอย่างนั้นนะก็หลายๆคนก็ไม่อยากจะไปจ่ายเงินมากมายนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูนะครับ 5 ข้อดีของรถ fortuner มือสองนะครับ มีอะไรกันบ้างไปดูกันเลย อันดับที่ 5 ซื้อ fortuner มือสองก็ได้กลุ่มเพื่อนกลุ่มใหม่ๆได้นะครับ อย่างที่บอกครับ Fortuner เป็นรถที่ฮิตมากๆนะครับ หลายๆคนก็ขับไปตามท้องถนนนะก็ยังก็ต้องเจอ 5 นาทีต้องเจอ 1 คันนะครับ นั่นหมายความว่าครับในกลุ่ม Facebook นะครับ ในกลุ่มของพวก Fortuner มันก็จะมี คนเยอะมากกว่ารถ PPV ค่ายอื่นนะครับ เราก็จะได้เพื่อนกลุ่มใหม่ๆนะครับ กลุ่มนี้ก็อาจจะโดนด่าโดนแซะกันบ้างนะครับ จากเพื่อนร่วมถนนอื่นๆนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เรามีเพื่อนที่แบบขับ Fortuner เหมือนกันครับ ในปริมาณที่เยอะนะครับ พอมีปัญหานะครับ ในเมื่อมันมีปริมาณคนที่ใช้ Fortuner มากนะครับ เราก็มีหลากหลายปัญหาที่ผู้คนเจอกันมาแล้วครับ เราสามารถแก้ไขได้ด้วยตัวเองนะครับ หลายๆ ครั้งก็ไม่ต้องไปเสียเงินหลักพันหลักหมื่นนะครับ แก้ไขด้วยตัวเองได้นะครับ อันดับที่ 4 ครับ ไม่ล้าสมัยง่าย ๆนะครับ คุณจะเห็นรถ ยี่ห้ออื่นนะครับ ไม่นานอ่ะไม่เกินตกรุ่นไปรุ่นหนึ่งแล้วมันก็แทบจะหายไปจากท้องถนนนะครับ รถ PPV อ่ะเนาะแต่ถ้าเป็น Fortuner นะครับ รถที่ตกรุ่นไปแล้วรุ่น 2 รุ่นก็ยังมีให้เห็นอยู่บนท้องถนนเยอะแยะเลยนะครับ นั่นหมายความว่าครับมันไม่ตกรุ่นง่าย ๆ ครับ ยิ่งถ้าเกิดคุณซื้อพวกโฉมใหม่นะครับ หมายความว่าคุณก็จะขับรถโฉมใหม่เนี่ยได้ยาวๆนะครับ อันดับที่ 3 นะครับ เสียตรงไหน อู่ไหนก็มีอะไหล่ให้ซ่อมนะครับ อันนี้คือเป็นข้อดีนะครับ เป็นข้อดีที่เรียกว่า คุณไปขึ้นเหนือล่องใต้ตรงไหนนะครับ ก็มีอะไรอ่ะ คุณไปขึ้นเป็นอู่เล็กๆก็ตามนะครับ คุณไปสายพานขาด อยู่แถวเชียงรายเชียงใหม่นะครับ คุณไปหาอู่ได้แถวนั้น เขาก็มีอะไหล่เปลี่ยนให้คุณแน่ๆครับ ส่วนมากนะครับ อู่ทุกที่ทุกที่เขาก็จะมีอะไหล่พวกเนี้ย spare ไว้สำรองไว้ก็คือ ขับได้เลยต่อให้คุณซื้อมือสองมาแล้วก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยมันสายไอ้นู่นนี่นั่นใน มันเก่าหรือเปล่านะข้างในเครื่องมันมีอะไรเก่าเปลี่ยนจะพังได้หรือเปล่าจะขับไกลๆได้หรือเปล่าก็ไม่ต้องเป็นห่วงครับ ขับไกลๆได้เลยครับ ไม่ว่าคุณจะ ขึ้นเหนือล่องใต้นะครับ ไม่มีปัญหาเรื่องอะไหล่แล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องช่างซ่อมนะครับ ไม่ได้ว่ารถ Fortuner มันซ่อมง่ายกว่ารถ Toyota เนี่ยมันเข้าไทยมานานแล้วนะครับแล้วช่างที่เขาชำนาญที่เขาคุ้นชินกับเครื่องสไตล์แบบ Toyota แบบนี้เห็นแล้วก็ซ่อมง่ายเลย อันดับที่2นะครับโครงสร้างแข็งแรงนะครับ อันนี้ถ้าเกิดจะมาเปรียบเทียบกับค่ายอื่นนะครับ ก็จะมี ผมรู้สึกว่าจะไม่น่าจะมี Ford Everest นะครับที่มันโครงสร้างที่มันแข็งจริงๆนะครับไม่ใช่ว่ายวบง่ายอะไรขนาดนั้นนะครับมันก็แข็งในระดับที่มันเป็น standard ของ Toyota นะครับไปขับในเมืองก็ยังดูดีขึ้นเหนือล่องใต้ขับเข้าป่าเข้าเขามันก็ยังขับได้นะครับมันเป็นทรงที่แบบมันใช้งานได้อเนกประสงค์หลากหลายนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องโครงสร้างของมันนะครับมันไม่ได้บอบบางขนาดนั้นนะครับมันเป็นรถที่มีมาตรฐานที่ถือว่าโครงสร้างแข็งแรงนะครับต่อให้คุณจะซื้อรถมือสองมานะอันดับที่ 1 ขายต่อราคาไม่ตกอันนี้คือเป็นจุดแข็งของรถ Toyota รถ Fortuner เลยนะครับถ้าพูดถึงออปชันเนี่ยคุณนึกถึงอะไรก็ต้องนึกถึง Ford เนาะถ้าพูดถึงความคุ้มค่าอาจจะไปดู Pajero นะฮะ ถ้าพูดถึงความนุ่มนวล ความประหยัดอาจจะไปนึกถึง Isuzu Mu X นะครับแต่ถ้าเกิดราคาขายต่อเนี่ยมันเป็นอะไรที่ มันเป็นเสน่ห์นะครับต่อให้คุณซื้อมาเป็นรถมือ2มือ3แล้วอ่ะราคามันก็จะไม่ตกมากครับเพราะว่ารถ Fortuner มันเขาเรียกว่า demand กับ supply มันความต้องการมันสูงนะครับคนที่ต้องการซื้อรถ Fortuner อย่างที่บอกมันเป็นรถ PPV ยอดขายอันดับหนึ่งนะครับมันก็มีความต้องการในตลาดสูงหมายความว่า ในราคาที่คุณจะไปขายต่อถ้าความต้องการในตลาดมันยังสูงอยู่อ่ะคุณก็ขายได้ราคาสูงแต่ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นอย่างเงี้ยผมก็ไม่บอกยี่ห้ออะไรนะคือคุณสามารถไปขายได้แต่คุณจะโดนกดเพราะว่าความต้องการอ่ะมันในตลาดมันน้อยนะครับมันขายได้น้อยความต้องการของคนมันน้อยมันก็จะจากราคาคุณซื้อมายี่ห้ออื่น 1.4 ล้านอย่างเงี้ยไปขายจริงได้แค่ 700,000 600,000 ครึ่งหนึ่งหายไปครึ่งหนึ่งแล้วและแน่นอนนะครับถ้าคุณอยากซื้อรถ fortuner มือสองนะครับอย่าไปดูที่ราคาอย่างเดียวนะครับที่ผมแนะนำเลยเนี่ยสภาพภายนอกก็ส่วนหนึ่งนะครับมันสามารถ ทำนู่นทำนี่ให้มันใหม่ได้นะครับมันสามารถขัดเคลือบอะไรให้มันดูดีดูใหม่ได้ แต่สิ่งที่คุณต้องคำนึงถึงมากที่สุดนะครับก็คือการรับประกันหลังการขายนะครับผมแนะนำให้คุณซื้อรถ fortuner มือสองที่เขามีรับประกันการขายสัก2ปีนะครับหลังจากเราซื้อไปแล้วนะครับเพราะว่ารถอะต่อให้เราดูดีขนาดไหนแบบให้ช่างมาเช็คนู่นเช็คนี่แล้วปลอดภัยขนาดไหนแต่ว่าถ้าเกิดมันเสียไปอะมันก็ต้องเสียเงินควักเนื้อซ่อมไปอีกนะครับมันเป็นรถมือสองนี่ก็ต้องระวังให้มากนะครับก็แนะนำที่ middle.com นะครับมีลิงก์ด้านล่างตรงคอมเมนต์นะครับก็รับประกันนะครับ2ปีนะครับหลังขายคุณซื้อไปแล้วเนี่ย2ปีเนี่ยคุณซื้อมาเครื่องมีปัญหาคุณสามารถเอาเข้าศูนย์นะครับแล้วก็มาเบิกกับทาง Middle ได้นะครับ 100% นะครับไม่ต้องเสียคือเราขับอย่างสบายใจ2ปีนะครับหรือ 20,000 กิโลนะครับก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่ต้องการซื้อรถ fortuner มือ2นะครับวันนี้ด้วยรักและหวังดีลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ